เชื่อมั่นใน never fall
ไปดิ ไปวะ
never fall asleep เว้ย
แน่นอนไป
ไม่ไหวแล้วนอนดีกว่า
คือตอนแรกอ่ะเราควรปิดประตูหน้าต่างไว้ตอนออกรถอ่ะ
<laughs> ตอนนี้นี่คือกระเด็นกระดอนไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
<laughs> Never fall ช่างเป็นวันที่ สงบสุข ต้นไม้สีเขียว
แต่สภาพรถนี่คือ
กับหนองน้ำ
นี่บ้านหลังใหม่มาถึงแล้วทุก
เฮ้ย
เฮ้ย
คน
saving game แล้วอ่ะ
โอเค let's go
<coughs> มี scrap metal ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เออเออเออ
what
ดีดิ
<laughs>
เก็บ อ๋อ นี่ไง antidote
อ๋อมัน
เฮ้ยนี่น้ำหรือ
นี่เหรอ
เปล่า
scrap metal มันเก็บแล้วเป็นส่วนรวมอ่ะเวลาเก็บแล้วด้านบนซ้ายทุกคนมันจะเปลี่ยนอ่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วข้าวกินไงอ่ะ
มันจะมี cabinet อยู่นี่หว่า อ๋อ นี่ไง
คลิกซ้ายพี่
เราเก็บได้ เก็บ cabinet ได้เว้ย Release เบียร์
เนี่ยมา
เหรอ ผม
เนี่ยมาฟัง
ครับ
ในเทปนี้หน่อยดิ
เอาวีวีวีเนี่ยพี่อะไรเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้ แล้วเราก็กินเบียร์
เบียร์มันกินแล้วได้อะไรนะ
ย่า
พี่เจอเทปแล้วมันพอพี่ใส่ไปเหมือนมันบอกอะไรสักอย่าง
ฮะ หน้ารถ
เฮ้ย ทำไมมันเดินตรงไม่ได้อะกินเบียร์แล้วเมาเหรอ
<laughs>
<laughs>
มีระบบเมาด้วยเหรอ
<laughs> มีระบบนี้ด้วยเหรอ
อ่ะไหนดูสิ
แล้วเผลอแกะเบียร์ไปแล้วยังไงอ่ะ ตั้งเบียร์ที่เดิมไม่ได้ <laughs>
ใช่เนียบกำลังเมาดูตรงกลาง
คือถ้าดื่มแล้วก็คือกระป๋องจะกลายเป็นป่องอีก
นอตรอด้วยนอต
ไอเนกไง
ฮะอะไรไม่รู้กูเมา
ไอเนกตำรวจจับ
เข้ามาได้ไหมพี่โอเค
โอ้ โอ้
กูเมาน่ะ
ไอ้เนกเดี๋ยวนะ
โคตรเท่อย่างกับจอห์นวิก
ทำไมในรถมันเจอแต่กระป๋องไอ้นี้กระป๋องเบียร์นี่
กระป๋องเบียร์กินกัน
เต็มรถเลยเนี่ย
ไอ้เนก
อะไรเนี่ย
เอา เฮ้ยกระป๋องเบียร์มันเพิ่มไอ้อะไรเพิ่มไอ้นี้ด้วยปะ
สครับอะนะ
มีเพิ่ม stamina ปะ เกมนี้ ไม่มีโอ้
กำลังถึงจุดหมาย
เปลี่ยนคนขับปะ
เฮ้ยนิก
อ่ะกูหายเมาแล้วเนี่ย
หล่นหรือเปล่าหล่นหรือเปล่า
ไอ้เน็กเอาดีๆ
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ล้อขวาไม่
เฮ้ย
ฮะ
อยู่บนไม้อ่ะ
ไอ้เกือไม่อยู่
เหรอ
นั่งดูอย่างนี้ดีกว่า เปลี่ยนหมวกก็หมุนแล้วหมุนลูกกิ้งไม่เห็นได้เลย เอ้า
เออ ตอนนี้เราอยู่ไหน
โอ้ย
อะไรคือ Absolute Calm เนี่ย เอ้ยมองทางไม่เห็นว่ะ โอเคเห็นละ
เอ๊ะแล้ว
ชักไม่แน่ใจ
ทาง
ทำไม
แล้ว
ซ้ายปะ
<laughs>
ซ้ายมั่นใจ
เยี่ยม
ใครหลุดไปหรือเปล่า
เยี่ยม
ใครหลุดไปข้างนอกหรือเปล่า
ติด ติด
มันไม่ติดหรอกแต่ล้อขวาไม่อยู่บนไม้อ่ะ
<laughs>
ไม่คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
มัน คือติดอะ
คือ
เดี๋ยวแล้ว
แล้วออกยังไง
<laughs>
ออกยังไงอ่ะ
เท่อย่างกับ Final Destination
<laughs> รถออกยังไง
เอ๊ะ
ฮึบ ไอ้ลองหัวเดี๋ยวนะ
ต้องลากสายปะ
เฮ้ยทำไมดึงไม่ได้วะ
เออ
เฮ้ยดึงสายไม่ได้อ๋อได้ละ
หน้าเนี้ยบดึงอยู่
เดี๋ยวผมช่วยเอง
แล้วเนี้ยออกไปยังไงวะ
อ๋อผมกระเด็นออกจากรถเพราะไอ้เน็กมันขับอะไรของมันก็ไม่รู้น่ะ
ไม่เนี่ยมันเนี้ยออกไปตั้งแต่ก่อนมันจะถึงตรงเนี้ย เนี้ย
เอ้าดึงไม่ได้มัน
ไม่ก่อน
สุดๆได้แค่นี้อ่ะ
ออกกันยังไง ออกกันยังไง
อ๋อตอกได้นี่
ออกกันยัง
ออกผ่านหน้าต่างเลย
ได้
ผ่านหน้าออฟผ่านหน้าต่าง
แล้วดึงยังไงนะ
ไอ้เน็กขับตกล่องแล้วเนี่ย
หมายถึงดึงรถยังไงนะ
พี่อาร์มออกได้ มองไม่ได้
เอาแล้วออกไปไงอ่ะ เดี๋ยวนะ
เอ้ย
Windows
พี่ออกได้แล้วทางนี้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 
ทางไหนอ่ะ ที่
ไหนนะ
พี่อาร์ม
น็อตชนะ
หันมาทางผมนี่
อ๋อบันไดเหรอ
ไอ้ไม่ไอ้มาฝั่งผมมาฝั่งผมมา
ไหนอ่ะ <laughs>
แบบ
กระโดดเข้านี่เหรอ
เนี่ย
แล้วเรากระโดดขึ้นบันไดนี้ได้ไหมเนี่ย
ทางเนี้ยพี่มาทางเนี้ย ได้นะตอนเราลองอ่ะ
น็อตลองให้พี่หน่อยดิ
เอ๊ะ
ทุกคน กูกับไอ้น็อตกระดูกแตกอยู่ข้างล่าง ใครได้ยินไหม
เนี้ยบต้องไปเอารีโมทข้างใน
เอ๊ะนั่นเน็กเหรอ
ได้ยิน
ข้าง
พี่
ได้ยินนั่น
พี่
ผมรู้แต่
เน็กเหรอ
ไม่ได้
ได้ยิน
ว่า
มันกระดูกแตก
พี่เราจะช่วยน็อตยังไงอ่ะ
เนียบ
มันขึ้นว่าสถานะกระดูกแตก
แล้วไอ้เน็กเสียงอยู่โคตรไกลเลยไม่รู้เน็กมันอยู่ไหนเนี่ย
เนียบ พี่อาร์ม ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เนียบเด็กเนียบพี่อาร์มได้ยินไหม
เรา ต้องขับลงไปข้างล่างไง
การป่าการเขาเนี่ยมันลำบากมากเลย
อ๋อคือมัน ได้ลงไปข้างล่างเหรอได้
เดี๋ยวนะไปถึงนะ
เสียงน็อต
ลง
เดี๋ยวนะแต่เราต้อง
มันอยู่โคตรไกลเลยวะ
ไม่น่าเป็นไร
ไปเอา
แก้วหูแตก
เราต้องไปเอารีโมทมาดึงรถก่อนอ่ะ
ใช่
ก็งงทำไมเหมือนเจอศพ
แล้วเราจะเข้ายังไงวะแป๊บนึงนะ
กระดูกมันแตก
เปิดกระจกข้างหน้าไม่ได้ด้วย
แตกที่ไปหน่อย
แหมกูอบ
แล้ว
แล้วกระโดดเข้าทางวินโดว์ได้ปะ
คือแบบ ไอ้เอ๊ะนี่อยู่ไหน
เฮ้ยพี่เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้ว
เอาดีไปเลยโอเค ตอนนี้เป็น ไป
ไป
แล้วถ้าเราทำรีโมทนี่หายก็คือซวยไปเลย <laughs> ชนอะไรวะชนเน็ก
เดินหน้าเดินหน้า
ทำไมมันไถ
มันลากไหมคะลากไม่ขึ้น
ลากไม่ไปอ่ะ
มันสายมันสุดแล้วอ่ะสงสัย
น็อต
มันขับได้ยังอ่ะ
อ้าวทำไมสายมันอยู่ที่ใครเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะไอ้นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสายหลังสายหลัง
ช่วยด้วยเอลมี
ประตูก่อน
เอ้ยเดี๋ยวรอก่อน
พร้อมพร้อม เข้ามาเลยลูกทัวร์
เดี๋ยวเราปิดประตูยังไง
เรากำลังจะไปตั้งแคมป์กันที่สุพรรณบุรี
ปิดประตูยังไง
ประตูไม่มันปิดไม่ได้ว่ะ
มันไม่มีประตูอ่ะ
ไม่ประตูมันไม่มีมันประตูหักไปตั้งแต่
ขอให้ทุกคน รัดเข็มขัดให้แน่น
แคมป์แรกอะ
โอเค
เป้าหมายเราคือสุพรรณบุรี
ได้เลย
ข้างหน้าคือม้าหินอ่อน ใครเปิดเทป ปิดดี เราก็เริ่มเจอ ขึ้นเขา ที่มีความสูง 3,000 ฟิต
ทำไมเรากด stand up ไม่ได้อะเราติดบั๊กอะไร
โอ้
รถมันขยับอยู่นะน็อต
แต่น็อตนั่งซ้อนกับใครอยู่ไหม
ฮะ นิก
วงเลี้ยวไม่พ้น วงเลี้ยวไม่พ้น
อะไรนี่
ทำไมเกียร์หนึ่งมันไวขนาดนี้วะ อ้าวทางมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อฝั่งนู้นผิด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 
น็อตพี่ก็ stand up ไม่ได้อะ
ปล่อยไหลปล่อยไหล
อะไรนะ
พี่ก็ stand up ไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวแล้วอย่างนี้ทำไงอะ
เราอาจจะต้องรอความช่วยเหลือหน่อยนะ
อวีโอวี
โอเค
ดึงเบรกมือ
พี่อาร์ม
ลูกเรือทุกคนพร้อมหรือยังลงไปให้สัญญาณคนหนึ่งดิ
พี่ยกใครก็ได้สักคนหนึ่งได้ไหม
ลงไปให้สัญญาณคนหนึ่ง ผมมองไม่เห็น
ยกยังไงอะ
พวกคุณทำอะไรกัน
ยกไม่ได้โอเค จะต้องให้
อวีโอวี
เอางี้ดีกว่าพี่อาร์มพี่ช่วยเนียบดีกว่าฝั่งผมน่าจะไม่ไหววะ พี่ช่วยเนียบดีกว่า
ไม่น็อตเราจะอยู่อย่างนี้ทั้งเกมไม่ได้นะ
เฮ้ย ผมเอาอยู่
คือที่คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวรถมันน่าจะประสบภัยอะไรอีกอ่ะไอ้จังหวะนั้นเราน่าจะหลุดได้ไง
เสียงใครงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอยู่ข้างๆเนี่ย มันต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
ก็ยืนพร้อมกันอีกยืนได้ไหม
ยืนไม่ได้เนี่ยพี่มันติดบั๊กอะไรไม่รู้ผมยืนไม่ได้
กดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ติดอะไรอะ
เสียงอะไรนี่
เสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังตัวอะไรน่ะข้างหลังตัวอะไรไม่รู้อะ
ไอ้เนกหมี หมี
<coughs> เอาละ
หมีมันจะทำลายรถ
เอาล่ะ
เรา
ทำไงอะ
ได้ความช่วยเหลือแล้วครับ
เรากับเน็กออกไม่ได้อะ ทำไงเดี๋ยว
อาวีอาวี
แล้วเราจะจัดการหมีไงเนี่ย อ๋อลูกดอกไงอ้าวลูกดอกหายไปไหนอะ
นี่ไง มีแบะสเปรย์เนี่ยในมีอยู่ไหน พี่ไปไล่ให้
อยู่ข้างหลังรถพี่
ไอ้ชิวชิว
<laughs> พี่รถมันจะพังแล้วอะเดี๋ยวเอาซ่อมรถก่อนพี่
เดี๋ยวนะ
นี่เรา ใส่เกียร์ยังอะ
เตรียมต้องสตาร์ทใหม่อ่ะ
มองโอ้โห
ไม่เจอสครับ
มองไม่เห็นเลยวะ ผมมองไม่เห็นทางอะ แล้วมันติดอะไรอยู่เนี่ย
อือ อ่า อร่อย
อะ รถติดเหรอ
<laughs> ลำบากละ
อ๋อพี่ดีด
มอง
ไอ
ก้นบุหรี่โดนพรมอ่ะ
เนี่ย
โอเค
อ่ะถอยนะ
<laughs> เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ไม่ได้วะ
เข้าเกียร์ว่างไว้ก็ได้
อ่ะเกียร์ว่างละ
ได้แป๊บนึงนะ คู่ reverse เปลี่ยนเป็น นี้ front เฮ้ยเหมือนจะได้ผลว่ะ
ลองวิลองขับอ่ะหรือว่า
<laughs>
แต่เหมือน
เน็ก มันต้องเอา
รถทำไมมันดูเหมือนใกล้
เขาเรียกอะไรล้อหน้าขวามันเบียดกับต้นไม้อยู่มันก็เลยแบบว่าไม่ออกอ่ะ เน็กหมุนพวงมาลัยมา
คือ
ที่ด้านขวาได้ปะ
ด้านซ้าย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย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 
หมุนค้างไว้ก่อนนะ
ไกลละไกลละไกลละ หรือเปล่า
มันติดล้ออ่ะ
หรือเปล่าวะ
ใช่ปะ มันจะติดล้อเลย
ต้นไม้เนี่ยเอาออกได้
คือหลังซ้ายมันก็ต้นไม้หน้าขวามันก็ต้นไม้อ่ะ
ใช่มันติดต้นไม้ต้นเนี้ย
ไม่นะรถ
รถจะระเบิดแล้ว
อะไรอ่ะ เกี่ยวมาครับได้แล้ว
เราต้องขับไปข้างหน้าอีกว่ามันติดในซอกต้นไม้เลยว่ะ
เอ๊ะ เอ
<laughs>
แล้วขับ๊มาข้างหน้าไม่ได้เหรอเนี่ย
ะ เออ เข้าไปก็จริง อ่า ตัวอะไรอีกแล้วอ่ะใครได้ยินปะ เฮ้ยมี
มีน็อตช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่มีสเปรย์อ่ะ
สเปรย์อยู่ไหน
ไม่ได้เอาสเปรย์มา
โอเค
อ้า
วิ่ง นี่ช่วยไหม
รถจะพังแล้ว
ไปดีกว่า
ลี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  ไป โอ้โหแล้ว กระดูกหัก
ขึ้นไม่ได้
ทุกคนหนีไป ไอ้เน็กหายไปไหนอ่ะ
เอ้ยเห็นบอกเดี๋ยวมา
อ๋อ
หนีไปไหนนะ
ไปแล้วเหรอ
เออมันไปละ
รถยังขับได้อยู่ปะเนี่ย
แต่เลือดนี่คือ
มันมีทางอื่นด้วยเหรอพี่
อ้าว
อ๋อ
โอ้ยประตูไปอีกแล้วน็อต
มีอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
โอเค ขวาใช่ไหม
ใช่เหรอ
ลากสายไปไหม
ต้องลากต้องใช่ต้องลากละ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
น็อต
ครับ
เอารีโมทดึงฮุกหน่อย
อ๋อเราต้อง
ได้
เอ้ยเดี๋ยว
นะ
อ๋อโอเคเออออกละ
เอ้ยเอ้ยเหมือนได้แล้วปะ
เราต้องขับขึ้นมาบนหินเนี่ย
ใช่เหรอนั่นใช่ทางจริงเหรอ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนะถ้าไปทางหินนี้เราจะขับมานี
เนี่ยมั่นใจอ่ะ
มั่นใจ
่
อ่ะน็อตดึงน็อตดึง
ขับมานี
ต้องดึงฮุกคนหนึ่งก่อนอ่ะ
่
ตอนนี้ล้อมันฟรีอยู่อ่ะ ใครถือรีโมทดึงฮุกหน่อย
เออว่ะ เออถ้าขับมาตรงหินนี้มันมีทาง ให้ไปมีทางให้ไปอยู่เออจริง
ใช่
โอเค
เดี๋ยวจัดให้ เอ๊ะสมอบก จริงๆมันมีสมอบกด้วยนี่เมื่อกี้เห็นอยู่อีกอันหนึ่งอะอยู่บนรถอะ
เออในรถใส่ไว้สองอันได้มั้งลืม
หายไปไหนละ อ๋ออยู่นี่
ไม่มัน กดรีโมทให้คนสิ
โอเค
ไอ้รีโมทนี่ใช้ไงพี่ใช้รีโมทไม่เป็นไม่เคยใช้
สบายเดี๋ยวช่วยให้
พี่ย่างอะไรอ่ะ
โอเค
เฮ้ยน็อตปิดที่ย่างไงอ่ะ
น็อตดึงสมอบกมาข้างหน้าหน่อยแล้วเข้าเกียร์หนึ่งไว้อะ
ถูกปะ
อ่า
ใช่แล้วก็เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยว
เหมือนจะไม่ตรงว่ะเนี่ย
เลี้ยวสุดได้ปะ
ไม่ได้สุดแล้ว
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดหยุดก่อนเบรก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 คือ
ไม่ได้ต้องถอยว่ะต้องไปตั้งลำใหม่ เบรกน็อต
<laughs> เดี๋ยวตั้งให้มันตรงกับล้อก่อน ประมาณนี้
โอเค
เออไม่
สวย
มันเด้งอะดิ เอ้ย
กูซิ่งเลยนะ
อ่ะ นี่ตรงกับล้อเลย ทีนี้
จริงเหรอได้เหรอ
ไป
จริงเหรอ
เหมือนจะได้นะ
ทำไมไม้มันเอียงอะเอียงเป็นตัววีเลยอะมันจะตรงจริงเหรอ
แต่ตรงกับล้อนะ
น็อตดึงสมอไปข้างหน้าสิ
เนี่ย มันไม่ตรงแล้วอะล้อมัน ไอ้เมื่อกี้น่าจะได้อยู่
โอ้ย
เดี๋ยวสวยสวยสวยพอจอดจอดจอดเฮ้ย
โอเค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 
ใช้ได้นี่ว้า
สวย
อ้าวแล้วดึงออกมาไม่ได้เหรอใช้แล้วใช้เลยเหรอ
น่าจะใช้แล้วใช้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เอา
มันปักแล้ว
โอ้งั้นนี่ก็ต้องขับมาแล้วแหละ
แล้วข้างหน้านั้นเราไปยังไงวะ
ขับมาทางนี้ขับมาทางนี้ มีไม้แล้วก็มีหินเนี่ยใช้หินข้างหนึ่งเป็นฐานล้อเนี่ย
ต้องเอาไม้มาอีกอะตรงเนี้ย ในไม้อีกอันไปไหนละ
โอ้ยนี่อะไรอะ scrap metal
คือมันติด
เอ้ยเอ้ยมีเหรอ
ไปนู่นไปนู่น
โอ้ยลวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความ
เออความ
อย่าดึงอย่าดึงปล่อยปล่อยปล่อย ไปด้านขวานู่นน่ะเห็นปะ มันมีทางด้านขวา เราไปทางปกติดีกว่า ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวซ่อมรถให้แป๊บ
ทางนี้มันไปได้ใช่ไหม
ไอ้ scrap อยู่ไม่ออก
รถหม้อน้ำเสีย มี motor oil ปะ
ซ่อมดิ
อ๋อ
พี่อาร์ม พี่
นี่หยอดไงวะ
ลองไปข้างหน้าดิ
ไม่เห็นจะซ่อมได้เลย
ข้างหน้ามีอะไรเหรอ
หรือว่าจริงๆไม่เกี่ยววะ
ผมอยากรู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า
มาแล้วดึง นี่มันแรงคนนี่หว่า กูมาแล้ว
กัปตันอเมริกา แล้ว
ไปเก็บแรมมาก่อนวะ
น็อตเอาฮุกออกจากพี่ทีพี่บักแล้ว
กัปตันอเมริกา
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาออกให้ออกให้ โอเคทำได้ ได้รู้แล้ว
เอาล่ะ หน่วยสำรวจ มาเช็คดิ
ลองขึ้นบันไดแป๊บ ก่อนนี่มันไม่ใช่บันไดนี่หว่าหรือเปล่าหรือบันไดเฮ้ยบันไดนี่หว่าถูกแล้ว
แต่มันไม่ได้ทำให้รถวิ่งแน่นอนอ่ะ
เออ เอ
โอ้ข้างบนเป็นบ้าน
เอ้ย มี เฮ้ยนี่มันสถานที่แคมป์นี่หว่า
อ๋อ
นี่มันสถานที่แคมป์
ขึ้นจากตรงนี้ไง เดี๋ยว พี่
ฮะ
รู้ละ โอเค
เนี่ย
ข
มึงขึ้นไหวจริงเหรอตรงนั้นอ่ะ
อหมุดหน่อยดิ
ขึ้นได้ <laughs> ขึ้นได้
ขอหมุดไปปักบนไอเนี้ย
อยู่ ที่ อยู่ที่
หมุดไปปักบน
ไอ้นี่นะ
อยู่ที่พื้นอ่ะเมื่อกี้เน็กโยนไปอ่ะ
slope แล้วดึงสองรอบอะ ไหนหมุดอะ
อ่า
นี่เนี่ยอันนี้นี่ที่พี่นี่
หมุด โอ้ เนี่ยผมมันสุดยอดว่ะ
ลงเรื่อง
อ้าว ปักไม่ได้อะ
เอ้ย มีกาแฟกิน
น่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่
ช่วยดึงด้วยอ้า
ติดหิน
เกิดอะไรขึ้น
ติดแล้ว
เบรก
ช่วยดึงหน่อย
ขับไปเลี้ยวไปเลี้ยวขวา
มันเ
ดึงยัง
กิดอะไร
ดึง
ไงอะ
ขึ้น
หมายถึงว่าดึงกับรีโมท อ่ะ
รีโมทอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถ
ตอนนี้รีโมท เอ้ยอย่า
ดึงแล้วดึงแล้ว
รีโมทพี่อาร์มกดเลย
เออดึงยังอ่ะ
ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงอยู่
กดเลยกดเลยกดเลยไปแล้วเนี่ยไต่ไปเรื่อยเนี่ย
แล้วหมุดอีกอันนึงอะ
เออ โอ้ย
เอ
เอาแล้วก็ปลด
เอาเบรกเบรก
อสวย
ล็อก
เนี้ยเบรก
ถึง
ให้หน่อย
เนี้ยเบรกเบรก
แล้วถึงแล้ว
ปล
เนี้ยเบรกเนี้ยเบรก
ปลด
ด ได้ยัง
เปิดแล้วปลดแล้วไปเลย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 ปลดละ
โอเค เข้าเกียร์
ไม่ใช่เนี้ยขับติดหมุดดีอย่างเงี้ย
หนึ่ง
เออ เราเอาหมุดออกไม่ได้เหรอ
เกียร์สอง ไม่ได้อ่ะหมุดมันปักแล้วปักเลย
อ้าว งั้นดึงอีกรอบนึงได้ป่ะเดี๋ยว
เราต้องปักอีกอันหนึ่งเนี้ยเบรกเนี้ยเบรกขึ้นไม่ไหว
เน็ก
เนี้ยกดตัว
พี่อา
นี่เบรก
พียัง
เน็กขึ้นมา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 
แล้วเนี่ยเบรกแล้วรถมันไหล <laughs> ช่วยด้วย
เน็กขึ้นมาได้ปะ
เนี้ยกดตัวพียัง
กด
กดตัว
เน็กขึ้น
แล้ว
พียัง
มาได้ปะ เน็กวิ่งขึ้นมาเน็กวิ่งขึ้นมา เน็กวิ่งขึ้นมาได้ปะ
ดึงอีกรอบดิ
พี่อาร์ม
นี่มาตรงนี้น็อต
พี่ดึงแล้วแต่ว่ารถมันเนี้ยบ เนี้ยบ เนี้ยบใส่เบรกหรือเปล่า
กูกำลังจะล่วง
เนี่ยไต่ขึ้นตรงนี้เนี่ย เอา
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
อ๋อ
ดึงเบรกมือดึงเบรกมือยังไหลอ่ะ
แปะเราไหม
รถมันหนัก
เลขแปะเรา
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่ขึ้นอ่ะ โอ้เข้าเกียร์ลำบากจัด
แป๊บนึง
ฟู
แป๊บนึง กูกำลังจะถึง กูกำลังจะถึงเรียบร้อยกูติดให้ละลากได้เลย
โอเค
ฟู
ดึงได้เลย
รีโมท
โอเค
รีโมท
รีโมทแล้ว
เกียร์สุด
เร่งเต็มเครื่องเลยเนี่ย
เร่งสุดๆแล้วเนี่ย
เกียร์สุด
เดินหน้าเต็มกำลัง
ไหนว่าเกียร์2กับเกียร์3มันต่างกันไงวะลองดิ
จะถึงแล้ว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 
เกียร์หนึ่งเนี่ยต้องเกียร์หนึ่งเด
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เออจริงๆมันต้องเกียร์1อะ
นิดเดียว โอเค
The Ugly Baller by Archibald Wrote. It was a dewy morning on Sunspark Isle when all the ballers came out to play.
เนียบเรากำลัง ล่วง
ฮะ
But Fluffington the Third overslept.
เฮ้ยกูดูกระจกข้างเว้ย
They were missing out on all the fun again.
อ๋อโอเคโอเค
They quickly shook off their drowsiness and raced out into the field.
เอ้ ย
They cried out in excitement to their fellow ballers.
เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นอะไร
But instead of welcoming Fluffington the
วง เลี้ยวไม่พอ
RIP ด้วย
Third, they all jeered at them. Fluffington the Third had no idea why the others were mocking them.
เฮ้ย
It was only yesterday that they were all playing together
ไม่มีให้เติม น้ำมันเลย เฮ้ยล้อ
สวย
after all.
เต็มเลยเนี้ย
Distraught, Fluffington the Third trotted over to a nearby lake to drink some water.
ฮะ
As Fluffington the Third leant over, they caught a glimpse of their reflection.
เฮ้ยถ้าใคร ตายมาชุบตรงนี้ได้ด้วย
เอาจอดไม่ตรง
ห้องรถนะ
Fluffington the Third wondered why the rebels never
มันมี welding machine ล่ะ เอาไว้แบบว่าเชื่อม อ๋อ นี่ไง อันเนี้ยน็อตเชื่อมพวกโครงใต้ที่มันจะหลุดอ่ะ แล้วก็
เหมือนยังเชื่อมปกติ
น็อต ไอ้เน็กน็อตล้อจะหลุด
ฮะ
ต้องมาซ่อมน็อตล้อเนี่ยจะหลุดแล้ว
เราขันเข้าไปดิ
เปลี่ยนล้อเลยดิ
กดทอล์ก
ขันเข้าไปดิ
มีล้อข้างหน้าทั้งหลายอันอ่ะ
เอ้าทำไมล้อหายไปแล้วอ่ะ ไอ้รูปล้ออ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เนี่ยขันล้อแน่นแล้วเปล่า
ไอ้รูปสีฟ้านี่คืออะไร
ซ่อมกันชน
นี่ไง motor oil อ่ะใครหาอยู่อ่ะ เป็นถังเลย
ไอ้ Fliptronic นี่คืออะไรวะ
เอาอะไร
อ๋อ flip รถ
รถสุขภาพดีสุด
อันนี้ล้อนี่ว่ะไปเก็บไปข้างบนได้
อุ้ย มาทำอะไรอ่ะ
ลองโยน
อ๋อ เปลี่ยนล้อได้เลยนี่หว่า
เนื้อใส่มันดูว่ามันกินหรือยังไงหรือเปล่า
เออ เปลี่ยนล้อแบบพี่อาร์มเลยก็ได้ไป ล้อนี้น่าจะดีกว่า ดูมันออฟโรดกว่านะ
ไม่บุหรี่จริงเหรอพี่ ไม่เห็นทำอะไรมันได้
มันไม่มีแม่แรงเหรอ
ไอ้ meat patty นี่มันต้องเอาไปย่างก่อนใช่ไหม
ใส่ไม่ได้อะอ้าว ดูเหมือนเดิมป่ะ เหมือนจะเหมือนเดิมเลย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โอเค พี่ฮะ บ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวผมต้องไปฟิตเนสแล้วเนี่ย